สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้พี่ธงอยู่ใน ที่ดินเป็นแปลงนาของพี่ธงนะครับ ก็พี่ธงมีโครงการว่าจะปรับเปลี่ยน ที่นาไป ทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ก็คือ ทำนาไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรก็ต้องทำ ผสมผสานนะครับ ก็ลดพื้นที่นาลงแล้วก็เพิ่มพื้นที่อย่างอื่นขึ้นมา ครับพื้นที่ที่พี่ธงจะ พามาชมวันนี้นะครับ ก็พี่ธงจะทำนาบัวครับ ครับ เดี๋ยวจะให้ชมพื้นที่นะครับ วันนี้จะให้ดูเป็นตอนแรกนะครับ เพราะว่า ต้องใช้เวลาเตรียมพื้นที่อีกนานอยู่เหมือนกันครับ ก็จะเสนอเป็นตอนเป็นตอนไปครับ ก็พี่ธงจะแนะนำนะครับว่า วิธีการที่จะทำนาบัวของพี่ธงนะครับ พี่ธงมี แนวความคิดยังไงมี วิธีการยังไงจะเตรียมพื้นที่ ทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวพี่ธงจะพาชมพื้นที่ที่จะทำนาบัวของพี่ธงกันครับ ก็มีความคิดว่า จะทำนาบัวนะครับ ครับพอดีพี่ธงมีเครือข่ายเกษตร Young Smart Farmer เพื่อนๆ Young Smart Farmer ขอนแก่นนะครับ ก็ทำนาบัวอยู่แล้วก็ ผลผลิตก็ไม่ได้พอเพียงกับ ที่ตามที่ต้องการนะครับ ก็เลยต้องสร้าง เครือข่ายก็ชวน Young Smart Farmer ด้วยกัน ลงทุนทำนาบัวเพิ่มครับ เพื่อเป็นเสบียงให้กับ ที่เครือข่ายของเพื่อนๆนะครับ ครับตรงนี้พื้นที่ที่พี่ธงทำนาบัวนะครับ ก็ได้ แบ่งพื้นที่ ประมาณ2งานครับ ก็ใช้รถไถมา ไถปรับพื้นที่ครับ ไถลึกลงไปแล้วก็ ดันดินขึ้นมาเป็นคันดิน คันดินของพี่ธงก็จะให้รถไถเขาทำให้ ความกว้างก็อยู่ประมาณ2เมตรครับ คันดิน4ด้าน ด้านละ2 เมตร ส่วน ความลึกของนาบัวของพี่ธงก็ไม่ได้ลึกมากครับ ก็ อยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆครับ ก็พี่ธง จะให้มีน้ำในนาบัวเนี่ยจะควบคุม ระดับอยู่ให้ได้อยู่ที่ประมาณ เข่านะครับ หรือประมาณสัก 50-60 เซน ประมาณนี้นะครับ นาบัวที่พี่ธงจะทำนี่จะเป็นนาบัว บัวหลวงนะครับ บัวหลวงก็คือจะเก็บ ดอกบัว มาใช้งาน แล้วก็จะเก็บไหลบัว ไหลบัวก็นำมาใช้ทำเป็น อาหารนะครับ
และก็ฝักบัวเม็ดบัวครับ
ครับ ถ้าได้ติดตามคลิปของพี่ธงอยู่ก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งครับ สองผัวเมียฟาร์มฮักนะครับ ก็พี่ธงได้นำเสนอ พื้นที่ตรงนั้นก็จะทำนาบัวแล้วก็ทำ ฟาร์มเป็นสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารนะครับ เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว ครับพี่ธงก็จะไป ร่วมกับ เครือข่ายของสองผัวเมียฟาร์มฮักตรงนี้นะครับ ครับก็ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เตรียมพื้นที่ก็ ไถดินปรับดินไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะตากดินไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เพื่อให้พวกหญ้าต่างๆนะครับ วัชพืชต่างๆมันตาย ครับเดี๋ยวก็ติดตามกัน ตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ